ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสุขก็จะมาขายของฝากอีกแล้วเนาะ เป็นของฝากจากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ซึ่งมีกล่องน้อยกล่องหนึงเนาะจากอ้ายทางฝั่งไทยแต่ว่าเพิ่นบ่บอกชื่อบ่ให้บอกชื่อแล้วก็มีเสื้อผ้าเสื้อผ้าทีมพี่น้องจากฝั่งไทย จากเอ่อร้านสกรีนเสื้อ Big Boss นี่เด้อพี่น้องเด้อไปสนับสนุนเพิ่นแหน่อุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อผู้ใดอยากสั่งเสื้อแบบสกรีนเอารูปขึ้นเนาะ
นี่ หมู่บ้านสองอิหยัง
แม่นแล้วบ่าวสุกก็สิไขตัวนี้ก่อนเนาะไขกล่องอันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นหยังของขวัญตัวนี้เป็นของขวัญที่อยากรู้ที่สุดเนาะเพราะว่าอ้ายเลาว่าถ้าเอาไปรับเลยย้านของมันเน่าแล้วว่าแต่ว่าบ่าวสุกไปรับเป็นจั่งซี้เนาะแล้วตั๋วแต่แท้ว่าของเน่านี่ <laughs> ที่แท้ข้อยย้านมันสิมีแนวแบบว่าให้แปลกข้อยอยากรู้ที่สุดว่ามันมีหยังแล้วบ่าวสุกสิมาไขเลยเนาะ
สบายดี
อืมนี่ทหารทหาร
ผมบ่าวโต้ยบ่แม่นแบกือ
ขาวคำตุ้ย
เดี๋ยวไขก่อนเด้อพี่น้องเด้อปาดก่อน
ทหารดาแพะ
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ตามคำสิงเนาะเฮากำลังมาแต่ซื้ออันนั้นแหละพี่น้อง
เป็นตากล้องเนาะพี่น้อง
เป็นคลิปต่อจากคลิปซื้อนั่นแหละ
บอกกูจักเทื่ออะว่าบอกว่าจื่อบ่จำหมอนี่
ทุกก็อย่าเว้า
สไตล์สไตล์ไผสไตล์มันิ
ทับกูต กูก็ดิให้กูเว้าก่อนติ
ว่าอะไร
เงียบไว้มันจะเป็นหยัง
นี่เนาะเพิ่นว่าของยานของเน่าเนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็นหยัง
ของที่อยากรู้ที่สุด
อะไรเอ่ย
หึ
เอออั่งเปาบ่จักเอา
บ่รู้คือกัน
บ่เท่านั้นบ่ฮะ
อืม
ไปสั่นมันแตกแล้วบ่จัก
นี่ของแกนี่
ตกใจมันแม่นหยังวะอ้ายเลาบ่ได้บอกว่าอิหยังเลาว่าแต่ย้านของเน่า มีแตกบ่วะมันสิแตก
คือโทรศัพท์อยู่ไหน
อืม
บ่คือนะ
คือ
iPhone สิบสองบ่จัก
iPhone สิบสองบ่วะ iPhone สิบสองก็ต้องมีสายสากมีหยังตั่วมันก็สิหนักๆเอ้า
เดี๋ยวฝากมาลำลังแล้ววะแข็งๆเฮ้ยรุ่นๆพี่น้อง
อั่งเปา
เฮ้ยจักไว้เฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ย
โอ้โห
เอาไปอั่งเปา
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวยังไง
โอ้หา
ยกเตียยังไง
หาไว้เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เฮาจกน้ำเฮ้ย
ตื่นเต้นขนาด
ให้เฮาจกน้ำบ่เฮ้ย
โอ้ยยกตี้เว้ย
เกิดมาก็บ่เคยได้อั่งเปาเนาะ
โอ้
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ย
ยกตี้
อั่งเปาแรก
ถุงละหมื่นบ่จักพี่น้อง
โอ้โห อิหยังนี่
ถุงละหมื่นบ่จักโอ้นี่พี่น้อง
โอ้ อะไร
โอ้ยสงสัยจะเป็นหาพันบ่จักพี่น้องเอ้ย
หนึ่งร้อยใบละใบละร้อย
ใบละร้อยก็ประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวบ่าวสุกนับก่อนเด้ออะไรมันคือมีแต่เงินหยังวะหนึ่ง
อืม
เอ้ยหนึ่งสองสามสี่
พันไป
พันหนึ่ง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามโอ้สองพันเนาะสองพันบาท
เออ สองพัน โอ้โห
อะไร ทำไมโอ้
อืมมาแล้วนี่นี่บ่คอ
ตื่นเต้นนะเนี่ย
ของเน่า
ของเน่าของเบิดของเน่า
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ใบร้อย ยี่สิบบ่จากหาสิบขึ้นมาบ่จาก
หมดตาก็เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ใบร้อยคือกัน
ไปรออีกตัวนี้
อาจจะสองพันคือกัน
เอ้ยมีแต่เงินเฮ้ย อั่งเปามันก็ต้องมีแต่เงินแต่ว่า
หมื่นหนึ่งมั้ง อาจจะถึงหมื่นหนึ่ง
หนึ่ง เฮ้ยสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสองพันอีกแล้ว
อืม
มาดีดี
อาจจะเป็นหมื่นหนึ่งมั้ง สี่พันนะพี่น้อง
โอ้แล้วเขียนใจอยู่
น้องน้อย
ของน้องน้อยๆตัวนี้ตัวนี้ของเฮาเด้อตัวนี้
นี่หมอน้อยแกเองตัวนี้
ก็แค่แก้โดดแหละน้อยๆบ่อยู่เนาะ
ตัวนี้ห้าร้อย
หนึ่ง
พันหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบของน้อยๆพันหนึ่ง เดี๋ยวเอาไปให้น้อยๆเนาะคอยแก้คนเดียวเด้อนี่คอยคิด
ปลาให้ตี้ปลาให้
เออ
หมอน้อยแกตี้
แก้โดดนะ มันเป็นหยังดอก ร้านหน่อยซ้ายปานเด้อเนี่ย เดี๋ยวเอาไปให้เอื้อยแก้เนาะร้านหน่อยซ้ายปาน น้องว่านเดี๋ยวให้เอื้อยแก้เนาะตัวนี้ของบาวซุกเนาะ ของบาวซุกทั้งสอง เป็นเท่าไรสี่พันบาท
สี่พัน
โอ้ขอบขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจหลายๆอ้ายทางฝั่งไทยที่ฝากมาให้และอยู่อุดรเนาะจังหวัดอุดรราชธานีพี่น้องแม่นบ่อุดรธานี
อุดรราชธานี
บ่แม่นอุบล ก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณขอบใจหลายๆอ้ายเอ้ยดีใจเด้อปานนั้นว่าของบูดของเน่าเฮาเดี๋ยวพาไปเอาอยู่ น้องน้อยๆตัวนี้พันหนึ่งเดี๋ยวไปให้เอื้อยเอื้อยอันนี้เนาะเอื้อยกับน้องน้องสายปานแกะแต่ว่า
ไป เอาเฮาเบิ่งเสือก่อนก็ได้
ให้เอื้อยแกะเบิ่งเสือก่อนเนาะ เบิ่งเสือจากอันนี้เด้อขายอันนี้ไปสนับสนุนเพิ่นแหน่พี่น้อง เด้อ อ้ายเราเคยฝากมาให้เลยที่หนึ่งเนาะ ที่บ่าวสุกกับบ่าวคำสิงเอาไปเอาตอนนั้นเนาะ บางต้นปีบ่หรือท้ายปีสองพันยี่สิบนี่แหละ เดี๋ยวบ่าวสุกขออนุญาตจีกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเป็นถุงยางเนาะสิจีกเอา นี่มีแต่เสือตัวงามๆเด้โอ้เหี้ยเลย มีครบเบิดเนาะครอบครัวอินดี้มีปีหมอกปีใหม่น้อยๆแล้วก็น้องอัน <coughs> ตัวนี้บ่าวดอนของไอดอนเนาะ เดี๋ยวบ่าวสุกสิเอาของบ่าวสุกมาพื้อเด้อกับบ่ครับของบ่าวคำสิงเด้อตัวนี้ของครูจอย แล้วก็ น้องอิหยังตัวนี้ บ่าวสุกนี่เด้เอาของบ่าวสุกมา พื้อให้เบิ่งก่อน ว่าเสือหาดอ้ายเลางามส่ำใดเนาะ เดี๋ยวไปสนับสนุนเพิ่นได้เด้อเพิ่นสกรีน ใส่สีแจ้งๆเนาะเพราะว่ารูปมันสิออกมางาม รูปอะไรเนี่ยตัวนี้ เด้
บ่าวสุก
บ่าวสุกทางหลังอ่าบ่าวสุกให้ใส่ว่าทีมงานอินดี้เนาะนี่เห็นบ่ ทีมงานอินดี้ใส่เสื้อเป็นทีมงานเลยงามบ่
ห้ามพี่น้องเลย
เดี๋ยวบ่าวสุกใส่ให้อ้ายแล้วเบิ่งก่อนเด้อ โซกิโพน โอ้ย โอ้
อืมงามพี่น้องเลย
โอ้นี่งามบ่พี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆที่เฮ็ดเสื้อมาสนับสนุนทีมงานอินดี้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้บ่าวอินเอ่อทีมงานอินดี้มีเสื้องามๆใส่แบบนี่เบิ่งติพี่น้องเป็นเอกลักษณ์ของช่องบ่าวสุขเลยเพราะว่ามันเป็นแบบวิวงามๆเนาะสงสัยนี่ก็เป็นรูปที่บ่าวสุขถ่ายบ่หรือว่าจั่งใดเราหาในเฟซแม่น้ำเซนี่แหละเดี๋ยวให้บ่าวคำสิงถ่ายเนาะอย่าเฮ็ดของเพิ่นติล่ะ
ลาน้อย
ตาน้อยของบ๊อบบี้อันนี้
บ่าวอัน
ของอันอันนี้ของบาซุกอีกแล้วพี่น้องตัวนี้เดี๋ยวบาซุกสิซื้อให้เบิ่งเด้อแป๊บนึงแป๊บนึง
ห้องน้อย
อ้ายแล้วว่าสิเฮ็ดให้ตั้งแต่โดนๆหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่งามบ่สีเทาบ่
ๆเบากี้
สีเทาเทาหน่อยหนึ่งงามบ่าวคำสิงเออเอาไปใส่ใส่เบิ่งใส่เพิ่นเบิ่งสบายดีถูสบายดี
นี่ สบายดีพี่น้องสวัสดีเด้อเอฟ
เอา
ซี เบิดทุกคน
บ่าวกี้ของไอ้กี้ตัวนี้ตัวนี้ของน้องน้อยๆเนาะนี่งามหลายอ้ายเอ้ยขอบมกขอบใจหลายๆนี่ใส่เบิ่งมะ
พี่น้อง ทีมงานอินดี้
ใส่เบิ่งติล่ะ
โซซิกแพค
บรรยากาศก็เงียบๆเลยเนาะอู้จักหน่อยเอาอั่งเปาไปให้เอื้อยก่อนเกิดมาก็เพิ่งเคยได้อั่งเปาพี่น้องเอ้ยดีใจเด้อนี่ สี่พัน บาทเนาะ สี่พัน บาทก็ประมาณอืมล้านกว่าบาทเออล้านกว่า
เอองอเลย
<laughs> ล้านกว่ากีบพี่น้องโอ้บางนี้ว่าเอาอันนี้ออกให้กูอีกแหละโอ้ยจะจ้ากันเลย
คืออยู่ว่าพี่น้อง
เออคือคือเอออะไรงะมันดิ
โอ้หล่อเลย รูปที่เขาถ่ายอย่างนี้เลย
งามงาม
ขอบใจเด้อ
ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวบาซุกสิเอาไปให้อ่าปีใหม่บ๊อบบี้ที่หลังเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถาอันนี้ก่อนเพราะว่าบาซุกเปล่าไปเวียกอีกน้อยนึงยังมีเวียกอีกอยู่
ขอบมกขอบใจ ไป
เดี๋ยวเอาไปให้เอื้อยก่อน
มาเขาจะจับกล่องมา
ปานน่ะว่าของเน่าโอ้ฮะหลดอันนี้ขอบคุณอ้ายทั้งสองเด้อทั้งอั่งเปาและก็เสื้อผ้าเนาะเสื้อผ้าของทีมงานอินดี้นี่แหละก็ไปสนับสนุนโรงงานอิหยังแหละได้แหละลืมชื่อโรงงานแล้วใช่จริงโรงงานร้านสกินเสื้อบิ๊กบอสหมู่สองตำบลดงแลนดงแดง <laughs> อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้ออยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่เบอร์โทรให้เบอร์โทรขึ้นให้นี่เอาเบิ่งเบอร์โทรพี่น้องเห็นบ่
โรงแรม นี่เด้อเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้อยู่บนนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้คอยติงที่ล่ะอย่าติงจึงไว้จักหน่อย
มันบดตรงนี้นี่พี่น้องเบอร์โทร
เออจึงไว้ให้เห็นเบิดนี่ล่ะโอเคไปสนับสนุนอ้ายแล้วเนี่ยเด้อที่เรามาสนับสนุนบาสุกะไปซัพพอร์ตแล้วเนี่ยไปเอาของไปให้เอื้อยก็ว่าของเอื้อยสิมีเท่าใดเนาะมาพี่ เย้ได้อั่งเปาเฮ้ยเกิดมาก็บ่เคยเห็นสิได้อั่งเปา
ปันกันบ่เฮ้ย
ถ้าบ่แม่นเสื้อสายจีนก็ได้เนาะ นี่เฮ้ยมันได้ยินนะเนาะ
เฮ้ยเราออกไปเข้าห้องน้ำแล้ว
มันได้ยินนะ
เราออกไปเข้าห้องน้ำแล้ว
ก็ได้ยินเลย
นี่อ้ายจากทางไทยเพิ่นฝากมาให้เนาะ
บอก
อ้ายผู้นั้นแหละ
ขอบคุณหลายๆเด้
ผู้ตัวเรามาส่งเฮาตอนน่ะเด้โตโตโตเฮาสิมาแต่ไทยโตเพิ่นสิมา
อ โอ้แต่เราซื้อขนมมาให้
อืมแต่ว่าเราบ่ให้บอกชื่อ
โอ้
ขอบคุณขอบใจเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่
อ้าวขาย
คุณหลายๆขอบใจหลายๆ
อันนี้ของเจ้าเบิ่งข้อยสิขายของสายป่านขายพร้อมกัน
ตอนนี้ห้องข่อย
เพราะว่าย้านคลิปมันยาวเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ พี่เราใจดีอะดีเนาะ
หมอตุ้ยไหลสองพัน
บางหันเราก็ช่วยค่ารถอีกเนาะบางเฮาสิมาหั้นเนาะ
สองพันกีบ
เออ ทั้งค่ารถทั้งอ่า
นี่ของสายป่าน
ของ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเบ้
เก้าสิบ
สายป่านหนึ่งพันบาทใช่สายป่าน
นี่ก็หนึ่งพันบาทพี่น้อง
ขอบใจแล้วนะเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจหลายๆ
สอง
เป็นสองพันเนาะ
พอดีหาพันเฮ้ย
พอดีเริ่มต้นน้อยเป็นห้าพันแล้วก็เบิดทั้งหมดพอดีเก้าพัน
เจ็ด ตัวสี่ตัวนี้แนวละพันสามอันเจ็ด
ของข่อยสี่
แนวละพัน
เออเป็นเจ็ดพันเนาะ
เจ็ดพัน
ว้าที่ขอบมขอบใจหลายๆเด้อขอบมุขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆอ้ายเอ้ย
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเราใจดี
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
ก็ให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยขึ้นรวยขึ้นเด้อ
เอาไปบ้างให้สายปานนะ
ของสายป่าน
บ่มีโควิดติเนาะ
บ่มีแล้ว
บ่เอาโควิดมาแต่ว่า
อืม
<laughs> สายปานหวัดดีเบิ่งล่ะ
อาต้อยขอบคุณค่ะสิ
ขอบคุณนะครับไปสิขอบคุณค่ะ
มีแต่ใบใหม่ๆเนาะ
โอ้ ยมีแต่ใบงามๆ
ลุงนะเนาะลุงทางอุดรขอบคุณลุงแน่
ขอบคุณลุงทางอุดร เนาะ
สายปานรับแล้ว
รับพี่น้อง นี่ตื่น อืมขอบคุณค่ะ อะไร ขอบคุณค่ะ
คิดว่าฝันว่าสิได้อั่งเปา
มาแล้วอังเปาเลยเด้อ
ดีใจเด้
ดีใจ
ของเรา
ขอบคุณหลายๆ
ที่แรกเราว่าสิเป็นแบบอันน่ะอิหยัง <laughs> เออแล้วว่าทำอิฐอ้ายสิฝากของไปให้เด้อแล้วว่าฝากไปเอาเด้อสิฝากแบบด่วนแล้วว่าเพราะว่ามันย้านของมันเน่าแล้วว่าห่วยว่าอิหยังเงินสิเน่า <laughs> ของเน่าก็สิฝากแฮ่งย้านมันเน่าเพราะว่าย้านขนส่งเขาช้าหั้นนะเพื่อสิมาฮอดลาวฮอดปากเซอิหยังหั้น ย้านก็ย้านมันเน่าได้ในใจเจ้าของ <laughs> อยากขายตั้งแต่อยู่ปากเซพู้นเนาะคำสิงเนาะ
เอาเสือมาด้วยที่
ขายเป็นหยังขายเป็นหยังขายเป็นหยังอยู่ เดี๋ยวเสื้อเอื้อยอยู่ข้างนอกเนาะเดี๋ยวสิเอามาให้เอื้อย
เสือมีเสือ
เสื้อแบบนี้เด้
เออ
แล้วใส่อ้ายทาง
เดี๋ยวเอามาให้
กาฬสินธุ์บ่ลืมลืมจังหวัดเพิ่นแหละโอ้ขอโทษ
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
ละเอียดละเอียด
หลายๆเด้อ ขออภัยหลายๆ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
แต่ว่าโรงงานสกินเสื้อ Big Boss เพิ่นฝากมาให้เพิ่นเฮ็ดให้ สนับสนุนเพิ่น โอ้สายป่านดีใจเด้อได้เงินพันหนึ่งพู้น
ใจดี
สายป่านเอ้ย
ให้เงินหนึ่งพันเลย ดีใจมากๆเลย
อืม เป็นสาวงามเด้สาวซ่าบ้านตังหลางเด้อบัดน่ะ
สาปานใหญ่
<laughs> สาวสานครพนมจะไปอยู่นครพนมบ่
ฟังเบิ่งเนาะ หานะ
จะอยู่ลาวหรืออยู่นครพนม
ไปไปสอง
เออเออ นี่เป็นเสือเนาะ งามใดเบิ่งแหน่
งามเนาะ
ได้เฮ็ดเรื่องนี้
เออ
ในตัวหนังสือมันเป็นแบบเสือแบบอันนี้พี่น้อง ปั้นก็ได้ปั้นปั้นตู้หั่นแล้วก็ดีดก็ได้ได้นี่ดีด
บ่คันคันปั้นคันปั้น
เออดีได้แบบ
ดีดได้
ตู้สีอันนั้นบ่ติดบ่ซะ
บ่
บ่ติด
ข้อยปั้นมาได้พอแรง
โอ้งามอันนี้เฮ้ยเสือของดีได้นี่
เสื้อแพรอิหยังวะมาลืมชื่อแพรมัน
แพ้น้ำมันบ่ซะ
บ่
มันเป็นเพศดี
อ้ายเลาบอกอยู่ตอนนั้นว่าแพรอิหยังแหละ
ฮะ เนื้อผ้าดีขนาด
ขอบ
แต่ก็สกรีนแบบนี้ดีได้
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ไปวันนี้บ่าวสุกสิเอาไปให้เรือนครูจ้อยเนาะเสื้อ
เอาถือเลยเฮ้ยเอาเปามาปั่นกันดีว่าเฮ้ย สองร้อยก็ยังดีแล้วเว้ย
<laughs> เฮ้ยนี่เฮ้ยเออยังเฮ้ยเออ
บ่อั่งเปาเฮาก็บ่ได้โจกตอนไปซื้อน้ำปั่นเนาะ
เราจะเอามาให้เรือนครูจ้อยเนาะ เย้มื้อนี้ดีใจขนาด ได้ทั้งเสื้อใหม่ได้ทั้งอั่งเปา
ใส่เครื่องบัตรซื้อ ไป
ได้ทั้งบัตรเชิญที่เสียเงินอีกเอ้ยจ้อย เอาเอาเสื้อมาให้ปี้ไปใส่ ไปใส่ไปซื้ออันนะฮะ ป้าที่โต <laughs> ซื้อไว้ซื้อดี สวัสดีคุณจอยเขาฝากอันนี้มาให้
ครับ ตัวนี้ของเจ้า
ฝากเสื้อนะเสื้อทีมงานอินดี้นะ
อืมขอบคุณหลายๆเด้อ
คนน่ะโตปีใหม่บ๊อบบี้น้องอันบ่อยู่เด้อพี่น้อง
ตัวนี้ปีใหม่
อืม
กะ
ปันนี่ก็
เอาให้คุณจอยเอาไว้
เอาไว้
งาม
นี่คือกันแบบนี้บ่
เออนี่แหละจังซี่แหละตอนนี้เฮาก็มาฮอดเทือนไอดอนแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็เอาเสื้อมาให้
สบายดี
เอาเสื้อมาให้ไอดอนกับเอื้อยเนาะกับเมียเพิ่น เสื้อจากอ้ายอันนี้เอ้า
ไม่ได้ใหญ่มั้งพี่ โอ้
ตัวนี้ข้อมือที่ดอนตัวนี้เสื้อทีมงานอินดี้เนาะพี่น้อง
อ๋อเสือทีมงานอินดี้
ทีมงาน
เสื้อทีมงานอินดี้ตัวนั้นของไอ้กี้
ตัวนี้ของไอ้กี้บ่
ของตัวอยู่เฮือน
ของ ใช่ของเราเฮ้ย
บ่มี <laughs> เอาให้เอื้อยก็บ่ดอนใส่
เออนับออกว่าอ่ะ งั้นของเจ้า
เอาก็ออกมาอยู่นำกัน
ใช่ โอ้ตัวไอ้ไอ้นั่นบอกไอ้
อ้ายผู้เก่าหั่นแหละ
ไอ้พังไทยโอ้
ตัวเราสั่งมาให้เด้ตัวเราเฮ็ดมาให้มาให้
โอ้
คุณนายหลายเด้อ
คุณหลายเด้อครับ
เสืองามหลายบ่
มื้อซื้อมาให้มาน้อยๆเนาะ
จอยบักเออคือเป็นอันนี้เนาะ
เสียข้าวใส่ได้
นี่รูปนี่จะว่าจ้าว่าไฟถ่าย
ไป
ข่อยและถ่ายหัว
แม่นบ่มึงถ่ายให้เราบ่
เออ บอข่อยถ่ายในเฟซนะด้านหน้า
ถ่ายลงเฟซ
เออ
จะอัน แคปเอาในหัว
เออมีเสียยืด
ขอบคุณอายหลายเด้อขอบคุณหลาย
ส่วนของน้อยๆเป็นตัวนี้
โอ้
โอ้มีอังเปาเว้ย
อะไร
เฮ้ยอั่งเปา
แต่บ่แม่นอ้ายผู้เดียวกันเด้อผู้นี้อ้ายผู้ต่าง
ไอ้
ผู้เรามาส่งเฮาบางเฮาสิมาเดี๋ยวเราซื้อขนมมาฮะแต่ว่าเราบ่ให้บอกอย่าบอกชื่ออย่าเอ่ยชื่อ
โอ้ เปิดช่องอั่งเปา
โอ้
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณเด้อหลายๆเด้อไอ้ที่โอ้จื้อเลย
แล้วอยู่อุดร
ไอ้ที่เพิ่นเฮ็ดแบตให้
ให้หันแลเออ
ยบออกมาแล้วหนึ่งเฮ้ยไป
อั่งเปา ใบร้อย
ไม่ไม่ สามสี่
ใบไม้ใบกรอบใบกรอบใบกรอบ
เจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
กับซิ
หนึ่งพันบาท
ขอบคุณอ้ายหลายๆว้าว
คนไหนอังเปา
ดีใจ
เท่าไหร่สองซองเฮ้ย
ได้อังเปา
ฮะ
เท่าไหร่สองซอง
อะไรช้อนซอก
ก็มีของมาดอนเนี่ยบ่
ซองละสองบาท
โอ้ขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทอง
ขอบคุณอ้ายทั้งสองเด้อสำหรับเสือและก็อั่งเปา
คนอะไรเด้อ
ขอบคุณหลายๆอ้ายทั้งสอง
สายปานได้ซองหนึ่งเนาะเอื้อเอื้อบ้านได้ซองหนึ่ง
น้องหน่อยๆ
อาพี่น้องเอ้ยบ่าวสุกก็สิปิดคลิปแล้วบัดนี้เอาใส่เบิ่งเดี๋ยวก็สิปิดคลิปเลยนี่เพราะว่าคลิปมันยาวละ
แล้วฝากมากับอันนั้นบ่
หางมานํไปซะนี่
กล่อง
เออ
มันไปซะนี่
เออเฮาไปเอาเด้แล้วว่าของบูดของเน่าแล้วว่าฝากไปเอาเด้อแล้วว่า เดี๋ยวมันสิบูดสิเน่าแล้วว่า
มาเธออะไรมาเธอรัก
คิง คิง คิงสบายดีบ้างล่ะ
สบายดีแน่ดอก
สบายดีท่านผู้ชมบ่
หน้าบูดเป็นบูด
เฮ้ย
ชอบ
โอ้งาม
เออ
โอ
ได้พี่น้อง
พอดีเด้อ
้
ขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆ
หมูฝากเลยยกย่องไปก่อนนั่นเติมค่าอะไรโทรศัพท์ใหม่
ถ้าท่านก็เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบายฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวสุกแหน่ขอบคุณหลายๆที่ฮักแพงทีมงานอินดี้มาตลอดเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบใจหลายๆ
คุณหลายๆเด้อขอบคุณที่ติดตาม
บ๊ายบาย
บาย